จ้ากินข้าวนำกันจ้า นี่ค่ะ หมูติดมันคั่วปลาแดก หมูคั่วปลาร้านะจ๊ะตาแซ่บบ่นี่ค่ะ เนื้อคั่วปลาแดกเห็นเห็นกันเนาะแล้วก็นี่ก็เป็น หมูหวานไร้แดดนะคะ หมูหวานไร้แดดทำไปแล้ว ส่วนปนไข่ไข่ยังอยู่ในหม้อหนึ่งค่ะกำลังนึ่งข้าวนะคะนึ่งข้าวเสร็จก็สิกินให้เบิ่งเนาะว่าแซ่บส่ำใดเอาพอสังเกตตอนนี้รอไข่ก่อนจากโฟกัสที่อาหารนะคะ รออาหารเท่านั้นลูกยังไม่ตื่นเราก็จะกินก่อนนะจ๊ะ ได้เวลามาได้จะจกติบข้าวนำกันเด้อเห็นบ่แนวกินนี่ค่ะติบข้าวบีบีนอนนะคะ <coughs> นอนบ่ทันได้ตื่น แม่ก็กินก่อนเฮ็ดไว้ใส่จานไว้เนาะ เอาข้าวเหีย นี่จ้ะ ป่นไข่ หมูหวานไร้แดด ให้ไล่บัน พี่ค่ะให้ไล่มัน หมูคั่วปลาแดก แซ่บๆเอาหมูติดมันเด้อแซ่บพี่น้อง กินข้าว บ่มีผักดอก ลูกบ่กินผัก แม่ก็เลยบ่ได้ซื้อ อัน อยู่สองคน ตู้เย็นก็แคบอยู่แล้วนะ มาอยู่สามบาท มันก็เลยแคบไปอีก บ่มีหม้องใส่ผัก เอาใส่ในตู้แช่อันถังเย็นก็ได้อยู่แต่ว่า มันก็ ยามกินนำลูกก็บ่ได้กินผักอีกคือเก่าหั้นนะ ลางเทื่อก็ พาลูกไปกินนอกบ้าน ไปกินร้านอาหาร ก็เลยกินง่ายๆไปก่อน เฮ็ดหยังเฮ็ดกินกันนำกันไปเลยจั่งซี้นะ มันก็เฮ็ดไว้ให้เขา กินนำก้น ขอบคุณหลายเด้อจ้าพี่น้องที่ ให้ความรักต่อบีบี ต่อลูกแม่น้อย ส่งนั่นส่งนี่มาให้ มันบ่ให้ออก สื่อออกเสียง บ่ให้เว้าเพิ่นว่าไม่ต้องออกไม่ต้องบอกนะแม่อ๋อบ่บอกก็บ่บอก แม่โตโน่ก็ให้แหวนเพชร คามือเลยค่ะ วงเขาใส่อยู่ซุมือเขาถอดให้ อากาศ มันเยอะมันเยอะ ฝนบ่ตก เห็ดก็บ่ออก บ่เอา มันครึ้มซื่อๆจ้ะ มันแห้ง หมอมันน่าไปเบิ่ง จบเจือบุญบาปกัน ปีนี้หากินมันกว่าปีที่แล้ว2 ปีที่ผ่านมาอยู่ พอได้แกงพอได้ออม คันสิแกงวะ นี่หมู่บ้านน้ำเฮ็ดซอส สปาเกตตี ให้น้องขวัญ บ่แม่นสปาเกตตีมักกะโรนี ฮะ
Jo, ät makaroner.
แน่มักกะโรนีอีฟิซ่า Jag ätit klart jag hann klippa hår. Jag har filmen för
Ja.
มันถามว่าแม่บอกกินบ่มักกะโรนีบ่เด้เขาบ่มักอาหารเลี่ยนๆมีน้องขวัญมีบีเบ มีพ่อใหญ่กินบ่บ้านเอามาเฮ็ดซอส ใส่ไก่ เฮ็ดง่ายๆบ้านๆ แบบ กินข้าวแล้วสิตัดผมให้พ่อใหญ่ก่อนขึ้นเหนือ เขาสิขึ้นเหนือกันประมาณ 4-5 มื้อถ้าอากาศดีก็สิอยู่ต่อถ้าอากาศบ่ดีก็สิโง่ลงมานะคะ ย้านลูกบ่ได้ไปเที่ยว พาลูกไปเบิ่งอัน วิวทิวทัศน์ บรรยากาศ ขุนเขาท้องฟ้าว่าซั่นเนาะ บีบีมักสวีเดน อยากอยู่ต่อ แม่ว่า สิอยู่จั่งใดหาผัวให้ได้แม่ลูกวะ แม่เอามาเที่ยวได้แม่เอามาอยู่นำบ่ได้ มันบ่มีวีซ่า แม่ว่า จั่งมาอีกแม่สิให้มาหน้ารอบหน้าแม่ให้มาหน้าหิมะ เฒ่าแล้วแม่ก็บ่อยากขึ้นเครื่องบินบาด ต่อไปก็สิเก็บเงินว่าเจ้าของไว้ให้ลูกมาหาซั่นล่ะบาด ก็สิเก็บเงินให้ลูกมาหาเอา ลูกมายามปีละเทื่อ 2 ปีเทื่อหนึ่ง ในโครงการในอนาคตเนาะ กินอยู่อดออมคือเก่าเนี่ยจ้ะประหยัดเอาคือเก่าจั่งซี้ล่ะ เก็บไว้ให้ลูกได้มายามหา โอ้ นี่มันบ่อยากนั่งเครื่อง อ้ายเพิ่นก็อยู่ดีมีแรงอยู่ อาอยู่นำอาอาดูแล บ่เหงาหรอก ได้เห็ด พอได้ไปฝากพอได้เพิ่นป่น แม่น้อยก็ พ่อใหญ่เลาก็เฒ่าเนาะ บ่อยากใช้เลาพาไปป่าจั่งซี้นะ เลาก็บ่รู้ป่าปานใด เลาบ่ได้หากินนำป่า สิ้นไผสิ้นมันเดะพี่น้องคนรู้ป่าก็ได้ อันนี้ไปเก็บก็ญ้อนป่าแม่พินเดะนี่ แม่พินรู้จั่งได้ไป ไปนำไอ้ขวัญยามเลิกงาน มันฝนบ่ตก จักสิไปเก็บไส เก็บให้เพิ่นพอได้ไปป่นไปอ่อมก็พอแล้ว เดี๋ยว ลูกกลับแล้วเห็ดมันขึ้นหลาย ถ้ามีโอกาสก็สิเก็บมาตากแห้งให้คันเอาไปแล้วเพิ่นกินเพิ่นมัก แล้วเพิ่นมักกับ ปีนี้สิเก็บตากบาด สิบ่ลวก ใส่ช่องแช่ไว้ เมื่อวานสั่ง น้ำหนักเบิ่ง น้ำหนักกระเป๋าใบใหญ่หั่น ที่เอาไว้ใต้เครื่องท้องเครื่องใต้ท้องเครื่องบินนั่น ทั้งของแฟนคลับอีหยังส่งมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็ทั้งของแม่ที่ซื้อเป็นของฝากให้หมู่เพิ่น ให้ทั้งครอบครัว เอาลงไปในกระเป๋าแล้วเนี่ยได้ทั้งหมด17โล นะ ซื้อคนละนิดละหน่อยคนละชิ้นพอ แล้วมีของแฟนคลับเพิ่นส่งมาให้ ได้17โล แม่เลยว่า มีสิทธิ์ซื้อของใส่ในกระเป๋าในนี้อีกได้อีก3โล ส่วน10โลแม่จะให้เป็นของกิน10โลนั่นก็สิมีเห็ดแน่ มีกับข้าวฝีมือแม่ไปให้น้องปังปอนแน่นะ ด้วยกันพื้นที่ไว้ เดี๋ยวสิเฮ็ด ไส้อั่วเนื้อกวาง ไปให้ปังปอน เนื้อกวางทุกเนื้อกวางเนื้อกวางเอาเนื้อกวางให้ไส้อั่ว ไส้อั่วเนื้อกวาง เฮ็ดให้ปอนแล้วก็ สิซื้อของกิน ไปให้ปอนแหน่จักหน่อยจังซี้นะส่วนเพิ่นนั่นมักน้ำหอมมักเสื้อหยังจั่งซี้แม่ก็ซื้อไว้หมดแล้วหมวกเหมิกก็ซื้อให้หมดแล้ว อ้ายผู้ใหญ่ ก็สิเฮ็ดกับข้าวฝีมือแม่ฝากลูกแหน่จักหน่อยซั้นนะ เดี๋ยวขึ้นเหนือก็สิเบิ่งเนื้อกวาง สิเอาอัน กระติกเย็นไปนำ ซื้อเนื้อกวางมาเฮ็ด ซื้อไส้มายัดไว้ให้ลูกเฮ็ดเป็น ไส้อั่วแซ่บๆ ปิ้ง เฮ็ดแล้วก็ปิ้งปิ้งแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซ แบบว่าอันจั่งซี้จ้ะ เฮ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ย่าง แล้วก็พักให้มันแห้งให้มันเย็น ขดเป็นม้วนเป็นม้วนแล้วก็ ใส่ถุงเข้าช่องฟรีซ บัดมื้อสิเดินทางก็เอาออกมาใส่ในกระเป๋าเย็นไปเลย ทั้งเห็ดทั้งหยัง ไปฮอดกรุงเทพบีบีก็บ่ได้พักกรุงเทพนะ แม่บ่ให้พักกันอาหารเสีย แม่ให้ ไปอุดรเลย ไปฮอดกรุงเทพยามเช้าก็ไปอุดรยามบ่าย บ่ายหรือแลงจั่งซี้ ให้หมู่เพิ่นจองรถให้กัน ฮอดดึกก็บ่เป็นหยังดอกอาเพิ่นมารับได้ แล้วบ้านอยู่ในจังหวัด บ่ได้ยาก ไปฮอดทั้งพุ่นก็ตู้แช่หลาย ตู้แช่แข็งบ่อึด เพราะว่า โอ๊ยเผ็ด ลูกบ่กินเผ็ด ก็เลยมากินบ่เผ็ดบาดมากินแบบพริกแน่ละแสบใส่บาดพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหมูยอจั่งซี้เพิ่นก็มีตู้ผัก มีตู้ผักหมูจั่งซี้นะ ก็เลยบ่ได้คิดยาก แม่ว่าให้ย่ากับอากินดู ถ้าชอบก็บอกเดี๋ยวแม่จะหาเก็บไว้ให้อีกว่าอิ่มแล้วตัดผมให้พ่อใหญ่ก่อนบัดนี้ ส่วนผักเด้อค่ะ พันผัก ฝากไปถึงแฟนคลับที่ รอนะคะ ที่ว่าผักแม่น้อยซื้อไปฝาก แม่น้อยได้เขียนชื่อที่อยู่ไว้ ทุกซองแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวพอไปถึงอุดรแล้วบีบีเพิ่นเซาเมื่อยเพิ่นก็สิจัดการส่งตามชื่อแม่บอกนะคะ บ่ต้องเป็นห่วงนะคะ ใส่ถุงใส่อะไรแล้วก็เอาเข้ากระเป๋าเรียบร้อยหมดแล้ว กระเป๋าทั้งเทิงขึ้นเครื่องเนี่ย เพิ่นเอากระเป๋าใบฟ้าสองชั้นมา เพิ่นว่ามันหนา เพิ่นก็เลยสิมาเปลี่ยนเอาใบดำของแม่ไป ที่แม่ใส่ไปเมืองไทยเที่ยวก่อน ลากแคลกแคลกกัน แม่ก็เลยว่าเออเปลี่ยนไปซะนะ บัดนี้เสื้อผ้าเพิ่นมันล้น รองเท้าข้างนอกก็อีกสามคู่ซื้อว่าซั่นแม่ก็ย้านลูกบ่มีใส่เออซื้อไว้ให้ลูกเปลี่ยนตัวนั้นเอาตัวนั้นเปลี่ยนตัวนี้เนาะซ้ำซ่ามาหาแม่ก็ซื้อไปแต่นอกแม่เห็นในตาแม่ก็ได้ซื้อให้ ให้เงินไปซื้อก็ซื้อซ้ำตามประสาเขาแม่นล่ะ ไปนำแม่จั่งซี้เสื้อผ้าแม่ว่าพอใส่ได้ใส่โดนแม่ก็ว่าเออซื้อเอาซะอันนี้มันเป็นยี่ห้อ ยี่ห้อก็บ่ได้ซื้อราคาเต็มให้ลูกดอกจ้ะรองเท้าก็เป็นยี่ห้อก็บ่ได้ซื้อราคาเต็มให้ลูกดอก ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อน มันเป็นหน้าร้อนแล้วบัดนี้มันก็ลดราคา 30% 50% 70% ไปจั่งซั้นแม่น้อยก็เลยซื้อให้ลูกน่ะ บัดนี้ก็ เพิ่นก็สิมีกระเป๋าลากใบหนึ่งแม่นบ่ล่ะก็สิมีกระเป๋า EMK เพิ่นนั่นของเพิ่นนั่นใส่ถือไปแม่ก็สิให้ถือถุงกระดาษไปใบหนึ่งขึ้นเครื่องซุมใส่รองเท้าเพราะมันล้นกระเป๋า เขาไม่ว่าเลยเหรอแม่เขาบ่ว่าดอกเสื้อแม่นี่ แม่เฮ็ดมาก่อนแล้วว่าซั่นดอกการบินไทยอะน่ะเขาของมันล้นกระเป๋าเขาใส่แต่ถุงรองเท้าซื่อๆเนาะว่าซั่นว่า เขาได้ไปใส่ข้างล่างอีกมันก็สิตัดน้ำหนักเฮาแม่นบ่ล่ะ แต่ว่ารองเท้าแต่ละคู่ซื้อให้ลูกหั่นบ่หนักดอกเพิ่นบ่มักรองเท้าหนักเพิ่นคือแม่ล่ะมักใส่รองเท้าเบาๆ ก็ซื้อให้ส่วนปอนๆก็ซื้อให้เสื้อซื้อเสื้อที่ละลอกละลึกนู่นนี่นั่นให้หลายอยู่จ้ะก็ให้สมกันนั่นแหละจ้ะ ส่วนปอนๆนี่เพิ่นก็บ่ได้มักเพชรนิลจินดาคือน้องน้องมันก็เป็นกระเทยเนาะมันก็มักเพชรนิลจินดาแม่ก็ให้สร้อยไป ไว้แม่สิกลับไว้สิกลับแม่ก็สิให้อีกอยู่ดอก ให้เขาได้ใส่ติดตัวคันให้เป็นทองไทยบ่ได้ดอกจ้ะทองไทยมันบ่ค่อยทนแหวนน่ะถ้าซื้อเป็นเพชรบ้านนี้ แหวนเพชรบ้านนี้แล้วก็ทอง 18K เนี่ยมันทนบีบีใส่มา3ปีบ่มีห้อยยับบ่มีห้อยยุบเลยเพียงแต่ว่าเวลาใส่ไปในเฮาก็ล้างเพราะว่ามันขี้ไคลมือเนาะใส่ทองหยังก็เหมือนกันนะจ๊ะ อันเพชรก็บ่ได้ซื้ออันแพงให้ลูกดอกอันเว้าก็สิเว้าให้ฟังแม่น้อยนะยอมรับความเป็นจริงหมดทุกอย่างแหละจ้ะ ก็ซื้ออันยามเวลาเขาลดราคาค่ะ เวลามันปิดไตรมาสหนึ่งเป็นช่วงฤดูหนึ่งฤดูหนึ่งช่วงมันเปลี่ยนผลัดฤดูเนี่ยเขาก็จะเอาแหวนที่ว่ารุ่นนี้มันขายแล้วมันบ่มีไซส์จังซี่นะมันแบบไซส์ใหญ่น้อยจังซี่มันน้อยแฮงก็น้อยแฮงอีหลีใหญ่ก็ใหญ่จังซี่นะบัดนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดสิดวงดีไปใส่แล้วมันได้ขนาดเฮาเฮาก็ได้เอามาจังซี่ แล้วมันลดหลายจ้ะคันแม่นซื้อนี่ก็เกือบ 20,000 บาทแต่ว่าเดิมทีเฮาไปซื้อก็10,000จังซี่หรือว่า 8,000 9,000 จังซี่เฮาก็คิดซะว่าเฮาซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกเฮาบ่ได้คิดว่าเฮาซื้อให้ลูกเอาไปขายในอนาคต ซื้อซะว่ามันก็สิอยู่ไปอีกโดนจนตายเท่ามันนั่นแม่น้อยก็ซื้อให้ของจั่งซั้นถึงแม่สิแบบว่ากินอยู่ประหยัดแม่ก็บ่ได้อัตคัดถึงขนาดสิต้องกินข้าวกับพริกเกลือซุมื้อแต่ว่าแม่ก็เป็นคนมักกินแต่ป่นตำแจ่วของแม่จั่งซี้แหละแต่ว่าอันใดซื้อให้ลูกใส่ได้ก็ซื้อจั่งซี้นะ มันเป็นบ่แม่นของใหญ่เด้มันบ่แม่นของชิ้นใหญ่อิหยังนักหนามันบ่แม่นว่าของสิต้องใช้เงินมากมายเพียงแต่ว่าแม่น้อยชอบย่างมักย่างช่วงใดไปเจอก็ซื้อทิ้งไว้จั่งซี้ช่วงนี้เพิ่นมาเพิ่นก็ได้ซื้อเอาเองวงหนึ่งเพราะว่าเพิ่นมีเงินที่ว่าแม่น้อยให้เพิ่นเพิ่นมีเงิน <coughs> มีเงินน้าแอนน่ะล่ะเงินน้าแอนเพิ่นให้ค่าน้ำพริกแม่น้อยก็บ่เอาดอกค่าอันแม่ซื้อนั้นแม่ว่าขายได้เท่าใดก็ให้เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยเอาเงินทุนนั่นล่ะไปขายไปซื้อมาไว้ของเพิ่นวงหนึ่งเพิ่นซื้อแล้ว แม่ก็ซื้อให้ต่างหากดอก ดีอยู่เก็บพวกนี้สะสมไว้ลูกก็ได้ใส่เนาะเป็นกระเทยมันก็มีของจุกๆจิกๆบ้างเล็กๆน้อยๆก็บ่ใหญ่เกินโตเอาแหวนกระพงกระทัดกระทัดกระทัดรัดนะฮักนะนะฮักนะฮักพอได้ใส่ ประดับตัวลูกไว้นิดๆหน่อยๆมันก็เป็นกำลังใจของมันแนมเห็นก็ได้ ธรรมดาละค่ะ มาเที่ยวแม่ว่ามาเที่ยวนี่มันก็บ่มีหม้องสิไปไสบ่มีหม้องสิพาไปเพราะมันบ่ได้มีหม้องสถานที่ท่องเที่ยวคันมีสถานที่ท่องเที่ยวมันก็เป็นแบบ เขาเอิ้นหยังอะพิพิธภัณฑ์เป็นของโบราณจั่งซี้ซึ่งเด็กน้อยวัยรุ่นจั่งซี้มันก็บ่ได้มักแม่นบ่ล่ะมันก็อยากสิไปในเมืองแสงสีเสียงพอไปแสงสีเสียงเขาพาไปกินเหล้าเต้นเธคก็บ่ได้ เพราะว่าอายุมันบ่ถึงมันมา20เขาให้เข้า21เอาพาสปอร์ตไปตรวจก็เข้าบ่ได้ค่ะอายุยังน้อยอยู่เขาบ่ให้เข้าไปตรงที่มีดนตรีแม่ก็เลยว่าซ่างมันเถาะบ่เป็นหยังดอกได้เบิ่งนู่นนี่นั่นเอาเนาะเอาละค่ะหนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีบีบีสิกลับอีกเดือนหน้าค่ะเดือนหน้ากลับนะคะเดือนสิงหาเป็นเดือนกลับนะคะ งานวัดแม่น้อยก็บ่ได้ไปเนาะจ้ะงานวัดอยู่บัวแดงแง่วันที่5ที่ตั้งใจว่าสิพาพี่น้องไปเที่ยวไปเบิ่งแม่น้อยก็บ่ได้ไปเพราะว่าช่วงวันที่5นี่แม่น้อยกับบีบีกับป้าพ่อใหญ่นี่ก็สิอยู่ทางเหนือนะคะ ไปหาเที่ยวทางเหนือพาลูกกินลมชมวิวตามที่บอกแล้วค่ะ คลิปหรือว่าอีหยังที่เฮาลงไปถ้าพี่น้องบ่มักกระโดดข้ามเอาเฮาบ่ว่ากันค่ะเพราะเฮาลงไว้เพื่อเบิ่งในอนาคตนำนะคะสำหรับครอบครัวเฮานะคะก็แบ่งปันให้พี่น้องสำหรับผู้ที่อยากเบิ่งนำเนาะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีใจด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บๆ